สวัสดีค่ะ รถกระบะทำกินนะคะ พร้อมสำหรับประกอบอาชีพได้เลยนะคะ มาในราคาเบาๆด้วยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Mighty นะคะ รถปี 40 ค่ะ มาในราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถพร้อมใช้ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี 65 เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย เดิมๆบางๆทั้งคันนะคะ สีสันตามอายุการใช้งานนะคะ มีริ้วรอยมีซีดบ้างตามนี้เลยนะคะ เน้นขายตามสภาพสำหรับผู้ที่ต้องการไปใช้งานจริงๆเลยนะคะทุกท่าน เหมาะมากๆค่ะ เน้นใช้งานแบบเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แต่สีไม่สวย พวงมาลัย power นะคะ แอร์มีแต่ลมค่ะ เดิมๆบางๆนะคะ 59,000 บาท รถอยู่ที่อำเภอพิมายโคราชนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าต้องการนัดดูรถท่านสามารถติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ